อันนี้คือถนน รอบสระ สามไร่นะครับ อันนี้คือ มะยมป่านะครับ อันนี้คือกระถินเทพานะครับ สลับกับ ยางนา อันนี้ตะเคราะห์ ชุดนี้เป็นมะยมป่า อันนี้คือ มะขามเทศหวานนะครับ อันนี้คือกระพี้เขาควาย มะยมป่านะครับ อันนี้ก็เป็นยางนาแล้วก็ส้ม